หลังจากรดน้ำต้นไม้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยทุกอย่างแล้วก็อาบน้ำอาบท่ามานั่งหลังบ้าน ก็สิมีเรื่องมาเล่าให้กันฟังอีกเช่นเคยแหละครับ มื้อนี้มีเรื่องเล่าว่าตอนเงินปากผี วันนี้ขอเว้าภาษาอีสานนะครับ เพราะว่าได้รับการถ่ายทอดมาจากคนอีสาน ก็เลยต้องเว้าเป็นภาษาอีสาน มาชมบรรยากาศสวยๆ นะครับ ตอนเงินปากผีคือสมัยก่อนเนาะ เวลาเฮามีคนตายในบ้านน่ะนะ คนตายในบ้านเขาสิไปเผา เขาเอิ้นว่าเผากองฟอน เผากองฟอนก็สิตัดไม้ ตัดไม้ตัดหยัง ซอยกันตัดเนาะ แล้วก็ไปกองๆ ไว้อยู่ป่าช้า ป่าช้าก็สิบ่ไกลจากบ้านปานใดดอกว่า <laughs> ป่าช้าก็สิบ่ไกลจากบ้านปานใดว่า ของคนอีสานนี่ป่าช้ากับวัดบ่ได้อยู่หม่องเดียวกันเด้ ป่าช้าอยู่อีกหม่องหนึ่งท้ายๆ หมู่บ้านนะ วัดก็สิอยู่ในหมู่บ้าน ประมาณนั้นแหละ ประมาณนั้น การจัดการศพของเขาก็คือสิมีสัปเหร่อ สิมีสัปเหร่อ สัปเหร่อก็สิเป็นคนที่มีวิชาอาคม มีวิชาอาคมแด่ แล้วก็สิอายุเยอะจักหน่อยหนึ่ง การแบกการหาม การยกการหยังก็สิบ่ค่อยไหวปานใด บ่ค่อยไหวก็ต้องจ้างผู้ช่วย จ้างผู้ช่วยมาซอยเฮ็ดงานนี่นะ เกี่ยวกับการเผาศพนี่นะ การเผาศพเนี่ย พอไปไอ้หามศพลงออกจากบ้านตอนนี้ก็สิเป็นการอาลัยศพเด้เนาะ อาลัยศพก็สิเศร้าตอนนี้แหละ คือคนอยู่นำกันตั้ง 60-70 ปี คือว่าบางคน 30-40 ปีได้เสียชีวิตไป ก็ได้ตอนหามโลงไปเนี่ย หามโลงไปนี่ต้องใส่สี่คนหามเด้ ใส่สี่คนหาม แล้วก็ต้องเอาแบบหนุ่มๆ ร่างกายแข็งแรงแข็งแรงเลย บ่ให้วางกลางทางอะ ต้องร่างกายดีๆ แท้ๆ เอาไปก็ไปวาง พวกไอ้พระก็สิไปสวดเนาะ อยู่ป่าช้า พระก็สิไปสวด ญาติพี่น้องก็ไปกันเบิดทุกคนนี่แหละ แล้วก็ประมาณแลงๆ บ่าย 3 บ่าย 4 เนี่ย ก็สิเป็นการจัดการเฮ็ดพิธีเรียบร้อยแล้วเนาะ สัปเหร่อก็สิงัดฝาโลง แล้วก็เฮ็ดอาบน้ำ อาบน้ำศพด้วยน้ำมะพร้าวอิหยังนี่ ก็สิเอิ้นญาติพี่น้องมาเบิ่ง มาเบิ่งสั่งเสียเป็นครั้งสุดท้าย สั่งเสียเป็นครั้งสุดท้าย บางศพก็สิ เอิ้นจั่งใดล่ะ ก็สิเน่านะ สมัยก่อนก็บ่มียามีหยัง สิเน่าหลายก็บ่เป็นตา เขาก็สิบ่ต้องให้เบิ่ง เป็นดุลพินิจของสัปเหร่อ บ่ให้เบิ่ง บางคนบ่ค่อยอันนั้น พอเบิ่งได้อยู่ก็เปิดให้เบิ่งเขา ญาติพี่น้องก็สิเอาใส่มือเนาะ พวกไอ้ลูกหลานจั่งซี้ เอาใส่มือแด่ เอาใส่ปากแด่ เงินสมัยก่อนมันก็มีค่าเนาะ เงินสลึง เงิน 50 ตังค์ เงินบาทเด้ สมัยก่อน เงินสลึง เงิน 50 ตังค์ เงินบาท มันก็มีค่า ซื้อข้าวสาร ซื้อหยังได้หลายเนาะ เอาใส่ปากเนาะ สัปเหร่อเฮ็ดพิธีแล้วก็ไปเฮ็ดธุระอันอื่น ตังนี้ก็สิให้ยกให้ผู้ซอยเป็นผู้ดูแลการตีฝาโลง ฝาโลง ญาติพี่น้องก็สิ พออันนั้นเสร็จก็สิหันหลังกลับ ก็ได้บ่ค่อยสนใจดอก ก็สิโศกเศร้ากัน แล้วก็สิหันหลังกลับ หันหลังกลับกัน นี่ผู้ซอยสัปเหร่อก็เป็นคนมีครอบครัวเนาะ ก็ โอ้ย เงินในมือก็หลายเนาะ หลายบาท เงินในปากก็หลายบาท คิดแล้วก็ ข้อยขอเด้อพ่อใหญ่เด้อ ข้อยขอเด้อ ขอเอาไปใช้ไปอยู่ไปกินเด้อ ไอ้ผู้ซอยก็หยิบไป หยิบเอาไปจากมือ แล้วก็ในปากงัด ก็ได้ไปหลายบาทอยู่ดอกว่า ได้ไปหลายบาทอยู่ พอเป็นการเริ่มขึ้นเผาแล้วก็สิมีไม้ เขาเอิ้นหยัง ไม้ข่มเหง ไม้ข่มเหงที่พาดสองฝั่งอะนะ ประมาณหกต้นใหญ่ๆ อะ หกต้นใหญ่ๆ ไม้ข่มเหง พอพาดเสร็จแล้วก็จุดไฟเผา จุดไฟเผา ญาติพี่น้องก็กลับเบิดแล้วว่า พวกพี่น้องก็กลับเบิด ก็มืดๆ ค่ำๆ ก็จุดไฟแล้วเนาะ จุดไฟแล้วพอค่ำๆ โพเพ โพเพแล้ว โพเพ สัปเหร่อก็ไปเบิ่ง ไปเบิ่งว่าศพไปถึงใดแล้ว มาถึงใดแล้ว สิได้เคลียร์ฟืนเคลียร์หยังอะนะ คราวนี้ก็เริ่มมืดๆ ค่ำๆ ก็เริ่มย้านคือกันเด้ <laughs> ลาวก็เริ่มย้านคือกันเด้ แล้วก็มาไปหาแนวแก้ แนวแก้ ก็ไปเอา เจ้าภาพก็ซื้อไว้ให้ ซื้อไว้ให้ตั้งป๊อกนั่นแหละ ประมาณขวดใหญ่หนึ่ง สมัยก่อนขวดใหญ่หนึ่งก็สิบ่แพงอะนะ ก็สิบ่แพง ตั้งให้ขวดใหญ่หนึ่ง สัปเหร่อกับไอ้ผู้ซอยก็นั่งก้งกัน <laughs> นั่งก้งกัน อันนี้พอไปเบิ่งอีกรอบหนึ่งก็คือ ศพก็คือสิบ่ไหม้ ผู้เฒ่าสมัยก่อนนะ เขาสักยันต์นะ สักยันต์คือเขาเอิ้นว่าเหนียว หนังเหนียว เผาก็สิบ่ไหม้ บางคนนี่ตรงที่ยันต์ที่สักนะ ยันต์ที่สักมันสิเผาบ่ไหม้เลยตรงนั้นนะ เผาบ่ไหม้เลย คราวนี้ไปสัปเหร่อก็ไปอยู่อีกหม่องหนึ่งเนาะ ก็ปล่อยให้ผู้ซอยไปเคลียร์ ผู้ซอยแข็งแรงแด่ ไปเอาฟืนเอาหยังไปแบกลากไม้อะนะ ไปใส่ มันเผาบ่ไหม้เนาะ เผาบ่ไหม้ ลากโยนใส่กองไฟเลย คือว่าศพก็สิไหม้ดำๆ แด่แหละ แต่ก็บ่ได้ไหม้เบิดนะ ดำๆ แด่ พอโยนใส่กองฟืนผู้ซอยนะ สัปเหร่อก็อยู่ไกลกันเติบ ไปลากไม้ได้มาช้าแด่ โยนใส่ปุ๊บ มือผีนะ มือผีจักสิเก่งหรือจักอิหยังก็บ่ฮู้แหละ กำขามับเลย กำขามับ แล้วก็แล่นตกใจ ผู้ช่วยตกใจแล่นเหลือออกมา แล่นเหลือออกมา ศพก็ลากออกมานำอะ ลากมือเกาะติดออกมานำ สัปเหร่อ เป็นหยังล่ะ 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 มาซอยกลุ่มกัน งัดมือออก งัดมือออกจากขาผู้ช่วยเนาะ โอ้ย มาซอยข้อยแด่พ่อใหญ่ มาซอยข้อยแด่พ่อใหญ่ งัดออกแล้วก็จัดการ การเว้าจาอโหสิกรรมอิหยังกันสักหน่อยหนึ่ง มีคาถาเนาะ ผู้เฒ่าเป็นสัปเหร่อมีคาถา แล้วก็เอาฟืนใส่แล้วก็เผา พอจุดไฟเผาดีๆ เบิ่งสิไหม้แด่บ่ไหม้แด่ละ คือไปทางสิมอดๆ แล้วมืด เริ่มมืดจัดแล้ว ทุ่มกว่าๆ 2 ทุ่มมันมืดสนิทแล้วเด้ โอ้ ผู้ช่วยกับสัปเหร่อก็ไปกลับบ้านกัน มื้ออื่นค่อยมาเบิ่งผลงานกัน เหลือจั่งใดเฮาค่อยมาต้อมอีกเทื่อนึง เลยก็กลับบ้านกันเนาะ พอกลับบ้านกันก็ไปถึงบ้านก็ไปเว้าให้เมียฟังเนาะ ไปเว้าให้เมียฟังว่าเจ้าของโดนผีจับขา ฮอยไหม้นี่เป็นฮอยมือเลย ฮอยไหม้มันฮ้อนเนาะ เป็นฮอยมือ เป็นฮอยมือเลย แล้วก็สัปเหร่อก็เอาเหล้าขาวกับเกลือมาพ่นมาทาให้ ฆ่าเชื้อโรคอะนะ ฆ่าเชื้อโรคมาพ่นมาทาให้ ไปเว้าให้เมียฟังนะ เมียก็ว่า ไอ้เจ้าเฮ็ดหยังเขา โอ้ล่ะ เป็นหยังบ่ ข้อยเอาเงินเขามา เอาเงินในปากผีเขามา โอ้ย จะเอาไปคืนบ่ล่ะ เอาไปคืนแม่ ไปคืนจั่งใด มันมืดแล้ว สิเป็นจั่งใดก็ต้องเป็นเถอะวะ มื้ออื่นค่อยว่ากันอีกเทื่อนึง อันนี้สองผัวเมียนี่ก็นอนเนาะ สองผัวเมียนี่ก็เข้านอน พอเข้านอนเรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว พอดึกดึกดื่นดื่นมา เฒ่าไอ้ที่เป็นผู้ช่วยสัปเหร่อนี่ฝันเด้ ฝันว่ามีคนมายืนอยู่หน้าซานเฮือน สมัยก่อนหน้าบ้านสิมีซานเฮือน ฝันว่ามีคนยืนอยู่หน้าซานเฮือน ก็เลยมืนตาขึ้นเบิ่ง เป็นดำจึ้มครึ้มเลย เฮ้ย แต่เราก็ตกใจนะ เราก็ตกใจ ดำจึ้มครึ้มอยู่ เราก็ตกใจ เราก็จ่มปากจ่มคอ มื้ออื่นสิเอาไปให้คืนเด้อ สิเอาไปให้เด้อ ขออภัยลูกช้างลูกม้านี่ บ่มีอยู่มีกิน คือสิได้เอาไปซื้อข้าวสาร ข้าวกินนี่แหละ เงินหลายบาทนี่ก็สิซื้อข้าวได้สองหาบสามหาบพุ้นล่ะเนาะ สมัยก่อนเนาะ เงินมันแพง พอเมียได้ยินว่าผัวจ่มนะ เมียก็ตื่นขึ้นมา พอเมียเหลียวเบิ่งก็ พอเหลียวไปเบิ่งทางหน้าซาน ก็เห็นเป็นยืนครึมๆ คือกัน ก็เลยจ่มปากจ่มคอ สะโตสั่นกันอยู่สองผัวเมีย สองผัวเมีย พักหนึ่งไอ้เงาดำๆ นี่ก็หายไป เงาดำๆ ที่เห็นกันทั้งคู่น่ะหายไป พอตอนเช้าก็ไปเว้าให้พ่อใหญ่สัปเหร่อฟัง พ่อใหญ่สัปเหร่อก็ว่า โอ้ย เพิ่นบ่เป็นคนขี้ถี่เด้อ ถ้าอยากได้บ่บอกพ่อใหญ่ พ่อใหญ่สิขอให้ดอก พ่อใหญ่สิขอให้จักนิดจักหน่อย พอได้เอาไปซื้อข้าวซื้อปลากินกันดอก เพิ่นบ่ได้ขี้ถี่ แล้วข้อยต้องเอาเงินไปคืนเพิ่นบ่ล่ะ โอ้ย บ่ต้องดอก บ่ต้องเอาไปคืนดอก พอไปตอนเช้าก็ไปรวมกันเนาะ รวมเศษที่เผากัน รวมเศษที่เผากัน ก็เผาไหม้เรียบร้อยแล้ว พ่อใหญ่ก็เว้าอธิษฐานอิหยังให้ คือขอขมงขมาให้ ก็เอา มื้อนี้ก็เป็นอันว่าจบเรื่องเงินปากผีนะครับ มีเรื่องดีๆ สิมาเล่าให้ฟังกันใหม่ <laughs> ไผชอบถูกใจก็กดแชร์ กดไลค์ ส่งดาวให้เด้อ